สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ ฝนตกลงมาประมาณสัก 4-5 นาทีได้นะคะ ตกก็ไม่แรงนะคะ ก็มาดูบรรยากาศหลังฝนตกพรำๆนะคะ ท้องฟ้าสว่าง บรรยากาศสว่างนะคะ แต่ท้องฟ้าจะมืดครึ้มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่บรรยากาศสดชื่นดีนะคะ ก็เลยพามาชมสวน ต้นไม้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ไม่ได้ ถ่ายให้ดูให้ชมนานแล้วนะคะสำหรับ ไม้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ตั้ง ของต้นไม้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ให้ดูหลายสีหลายสันนะคะ ทั้งไม้ประดับไม้มงคล ฝนตกลงมาดอกโรยหมดเลย ลู่หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ สีสวยสดใสนะคะ ต้นนี้ดอกซ้อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องเอาแยกไว้ต่างหาก เดี๋ยวลืม นี่ค่ะ ดอกซ้อนสวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นฤาษีผสมนะคะ หลังจากที่ฟื้นตัวมาแล้วนะคะ ก็เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีไม่มาก ยังไม่สามารถจำหน่ายได้นะคะ บอนกระดาษยักษ์ของบ้านไร่วังพยอม ล้มเลย อันนี้ก็คาเมลอนนะคะ ก็มีอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ มีไม่มากนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กวักพระพรหมนะคะ นี่ค่ะ ต้นจะสูงมากเลยนะคะ อันนี้อยู่ในร่มนะคะ อยู่ในร่มของ ต้นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นของมะตูมแขกนะคะ อันนี้ก็เป็นฮกหลงก็อยู่ในร่มเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นบอนกระดาษด่างนะคะ นี่ค่ะสองต้น แล้วก็มีต้นนี้ ไม่รู้ว่า มาแต่ไหนอยู่ดีๆก็มาขึ้นในนี้นะคะ แล้วด่างด้วยนะคะนี่ค่ะ แปลกมากเลย เพราะว่าอันนี้ต้นที่มายังเล็กอยู่นะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ย้ายไปไหน ส่วนอันนี้ก็เป็นถุงเงินถุงทองนะคะ นี่ค่ะ ถุงยังใหญ่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ถุงแตกเลยนะคะนี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นกล้าของ ต้นฝางนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้นะคะสำหรับต้นฝางนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นนกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชคเขียวนะคะ นี่ค่ะ ตัวเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสับปะรดสีของน้าเล็กนะคะ ตอนนี้สีเริ่มสวยแล้วนะคะ หลังจากที่เอาหลบแดดลงมานะคะ โอ้โห ร้อนใบไหม้เลยนะคะ หมดสภาพเลย อันนี้ก็ของน้าเล็ก2กอ อันนี้2นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของคุณครูสุนทรนะคะ เริ่มสวยแล้วนะคะ เพราะว่า ได้มีหลบร่ม ได้บ้างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชบาเมเปิลนะคะ หลังจากที่ตัดชำแล้วก็เอาไปให้คุณปุ๊แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะชำใหม่นะคะ ส่วนแถบตรงนี้ก็ยังเป็นถุงเงินถุงทองนะคะ นี่ค่ะ ถุงใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะ อันนี้สีขาว อันนี้สีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ถุงใหญ่มากเลยนะคะ หูก็ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เทียนทัดนะคะ เทียนทัดถ้าอยู่ตากแดดสีจะสวยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหนุมานประสานกายนะคะ เป็นพืชสมุนไพรนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้นะคะสำหรับต้นหนุมานประสานกายนะคะ ส่วนตรงนี้ต้นสุภโชคนะคะของน้าเล็กนะคะ ต้นสูงมากเลยนะคะ ถึงอกแล้วนะคะ ยังไม่ได้ลงดินเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ดอกชมนาทนะคะต้นชมนาท นี่ค่ะ ดอกสวยดอกเล็กนะคะ โอ้โห หมดเลย ยอดกุ้นหมดเลย ส้มจี๊ดของบ้านไร่วังพยอม ขโมยมาลักกินยอดหมดเลย โอ้แม่เจ้า ตัวอยู่ไหนเอ่ย เมื่อเช้านี้มาลดน้ำเห็นแวบๆลืมไปเลยนะคะ โอ้ ยอดโกรนหมดเลย แล้วตัวไปอยู่ไหนเนี่ย พามาดู นี่ค่ะ ปลูกมา 2-3 ปีนะคะ เพิ่งจะได้ดอกที่ปีลูกติดนะคะนี่ค่ะ อันนี้ ตั้งแต่เดือนพฤษภา 2022 นะคะ1 ปีผ่านไปนะคะเพิ่งจะเป็นตุ่มเล็กๆแดงๆขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น บอนดำสตูลนะคะนี่ค่ะ อันนี้คล้ายๆแก้วหน้าม้านะคะ หูกลางๆถ้าบอนดำสตูลจะต้องหูติดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าแก้วหน้าม้าหลังใบก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะบอนดำสตูลก็สีดำเหมือนกันนะคะ บางคนก็สับสนเหมือนกันนะคะบ้านไร่วังพยอมเองก็ไม่ค่อยสันทัดกรณีนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะแตก หน่อนะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นต้นโบตันนะคะนี่ค่ะยาวมากๆเลยนะคะ ต้นโบตันของนาเล็กที่ให้มานะคะ นี่ค่ะข้างบนก็พุ่งยาวขึ้นไปเกาะนู่นเลยนะคะ แต่ไม่เห็นมีดอกกับเขาเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กวักแม่ทองใบนะคะดอกพรึบเลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ โอ้ยฝนตกมาลู่หมดเลยอันนี้ก็ออกมาหลายวันแล้วนะคะอันนี้เพิ่งกำลังจะออกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งสวยทั้งหอมนะคะจะออกดอกมากนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม้ตระกูลว่านก็จะออกดอก นี่ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งจะออกใหม่โดนฝนแล้วกลีบลู่เลยนะคะ นี่ก็เพิ่งจะออก วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ไม้ประดับไม้มงคลของบ้านไร่วังพยอมนะคะ หลังฝนตกพรำๆมาเล็กน้อยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ